โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาแจกแอปแอปหนึ่งนะครับ เป็นแอปของผมเองนะครับ เนี่ย แป๊บนึงครับ เข้ามา เอ้ยผมขอตัดคลิปไป นี่นะครับผมจะมาสอนสร้างเลยนะครับ ขั้นแรกคุณก็เอา เว็บอะไรก็ได้ YouTube อะไรของคุณก็ได้มาผมจะเป็น YouTube เอาแบต ที่สองชื่อแอป นี่ ที่สามภาพนะนี่ตรงนี้มันจะมีให้อัปโหลด คุณจะเป็นภาพอะไรก็ได้ก็ตามใจครับ ผมขอแนะนำเลยอย่าเข้าไปในรูปแกลเลอรี่ให้เข้ารูปภาพ ผมจะเป็นภาพอนิเมะที่ผมชอบชอบ ภาพเดิมแหละ เวอร์ชันเป็นอะไรก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์นะ อันนี้ก็ชื่อภาษานะครับ ก็อันไหนผมพูดไม่ดังก็ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวดูใหม่อันแรก อันแรกคือเว็บ อันสองคือชื่อเว็บของคุณนะครับ อันที่สามคือภาพนะตรงนี้จะมีให้ให้ดาวน์โหลดนะครับ อันที่สี่เวอร์ชันอันที่ห้าภาษานะครับ อันที่หกก็อีเมลคุณอีเมลไหนก็ได้ครับ แล้วนี่นี่ก็กดตรงนี้นี่ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โห พอกดแล้วใช่ไหมครับ ก็กดตรงนี้ครับนี่ แล้วก็รอมันนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีหรอก ผมขอตัดไปเลยดีกว่ามันนาน นี่นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับมันจะโหลดไฟล์ให้ครบ แปดนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่ามันครบนะครับ ให้คุณกดเนี่ยตรงไฟล์เนี่ยครับ เอ้ยหาย กด เอาติดสิแล้วก็ เบราว์เซอร์ครับ แล้วกดใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยผิด กดดี เอ้ยเหี้ย ก็นั่นแหละครับ พอเรากดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปเบราว์เซอร์เอ้ย Google Chrome แล้วมันจะมีลิงก์ให้โหลดอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าเว็บของเราโหลด โหลดเสร็จปุ๊บ คุณก็เข้าไปที่ไฟล์ แล้วคุณก็โหลด เอ้ย แล้วคุณก็ติดตั้ง แล้วก็จะได้ไอ้เจ้าตัวนี้มา แต่ผมยังไม่รู้วิธีเซฟให้แบบอยู่หน้าเดียวเลยนะ ผมไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครที่สนใจแอปนี้ของผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็บาย เจอกันในคลิปหน้า โย